งเดินไปเก็บเห็ดในป่า น้องนอนร้องไห้อยู่ในเปล พ่อนั่งดื่มกาแฟบนเก้าอี้ เสืออยู่ในป่า และกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร คุณย่าไปซื้อปลาหมึกในตลาดสด แม่ทอดไข่เจียวอยู่ในครัว สมศรีนั่งรถไฟไปเที่ยวหัวหิน เห็นนกเกาะบนกิ่งไม้แห้ง แม่อาบน้ำ แม่อาบน้ำ สระผมให้น้องทุกวัน